เครื่องมือประเภทวัด บรรทัด ใช้สำหรับวัดระยะสั้นๆ และใช้ขีดเส้น บรรทัดส่วนใหญ่ทำจากไม้ พลาสติกและโลหะ ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งาน ไม้บรรทัดโดยทั่วไปความยาวที่นิยมใช้คือ สิบสอง นิ้วหรือ หนึ่ง ฟุต ขอบริมสำหรับวัด นิยมทำเป็นมาตราวัดระยะระบบเมตริก มีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตร ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นมาตราวัดระยะระบบอังกฤษ ซึ่งมีหน่วยความยาวเป็นนิ้ว การใช้ไม้บรรทัด ใช้ด้านยาวของบรรทัด วางทาบบนชิ้นงาน ตรงตำแหน่งที่ต้องการ แล้วขีดลากเส้นให้ได้ขนาดที่ต้องการ วิธีจับบรรทัดวัดขนาดของชิ้นงาน บรรทัดจะต้องตั้งฉากกับงาน และขอบบรรทัดจะต้องแตะผิวงาน ก่อนอ่านค่าสเกล จะต้องมองให้ตรงกับขอบชิ้นงาน การวัดขนาดจากขอบชิ้นงาน ให้วางบรรทัดชิดขอบชิ้นงาน แล้วทำเครื่องหมายบนชิ้นงานตามขนาดที่ต้องการ การบำรุงรักษา เลือกใช้บรรทัดให้เหมาะสมกับลักษณะงาน ทำความสะอาดหลังใช้งาน จัดเก็บให้เป็นระเบียบ